2 1อ่ะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Wutzy Story วันนี้อยู่กับท่านโค้ชนะครับผมนี่ วันนี้จะมาทำอะไรกันครับ
ถอดกันตก
ไอ้เหี้ยไม่ได้คิดได้ไงอยากถอดออก มันเป็นเพราะมันไม่สวยนะฮะเออ
ถอด
เดี๋ยวเริ่มแรกเราทำไงวะโค้ช
แล้วแต่ถอดอะไรก่อน
พี่ก็ไม่รู้เว้ยเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ดูกันดิไอ้เหี้ยอัดคลิปนี่เหมือนเรามาเล่นละครเลยเออเดี๋ยวลองดูดิโค้ช ลองถอดดูดิ
ไม่ใช่นะ
มันจะได้ปะวะ ปรับแสงก่อนไม่ได้เห็นแสงเลย ทำไรวะเฮ้ยมันต้องถอดนี่ก่อนนะน้อง
ถอดก่อน
มันต้องถอดข้างล่างก่อนดิ ไอ้นี่มันถอดได้แต่ข้างบนข้างหน้าไงนี่นะฮะสภาพรถขี่เข้าเมือง เองว่ามันเป็นตลอดปะวะ
จริงเหรอ
งานแล้วคันนี้นะมันเป็นตาขี่เข้าเมืองรอดไหม
เหรอ
รอดเหรอ รอดไม่หมายถึงว่ารอดจ่ารอดไหม
พี่วุฒิ เอาตายแล้ว
ไอ้เหี้ยไก่คอ20 บาทนี่มีชีวิตที่ดีมากเลย เดี๋ยว
มุนทางไหนวะ
หมุน <laughs> หมุนออกมาทางนี้เออหมุนไปทางซ้ายอ่ะเออ
โอ้
โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนเราแกะออกมาดีกว่านะ
ไอ้สัส สาดน้ำมันซะ
ไอ้เหี้ย โอเคฮะตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อ เฮ้ยไอ้สัตว์ กูว่าอยู่ทำไมมันถอดไม่ได้เนี่ยไอ้ที่แท้ในสายเคเบิลไทยมันรัดไว้อยู่นะตรงเนี้ย เออตอนนี้น้องมันเอามะขามไปอยู่สวนอยู่นะเออ โอ้โห โห ตอนนี้เหลือน็อตตัวเดียวแล้วนะท่านผู้ชมและคลิปนี้สนับสนุนโดยเกิบสร้างดาวเตะปากสูขอให้บอกเออ เตะตาสูบอกขอให้หมด เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะและเขาไม่ได้จ่ายตังค์กูด้วย
มันคัดยังไงเนี่ยจะออกได้เนี่ย
เออเอาอย่างนั้นเลยน้อง เอาละเอาละ เริ่มได้ปะสเต็ปพิวเริ่มมา เฮ้ยมันจะได้แล้วเฮ้ย
สัตว์
เฮ้ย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 กว่าจะได้เก๊
กันเงิน
เล่นเอาสร้างโคตรเหงื่อโชกเลย แต่กูก็เหงื่อโชกตามๆกัน โอเคเอา1 2 3เย็ดเควิ่งได้ปะ ไหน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 น้อง เดี๋ยวพี่จะลองปิดเบาะดูก่อนนะ เอสเครถห้างไว้ รถห้างแต่แม่งสวยจริงปะไม่มีกันตกแล้วนี่สวยจริงปะท้ายแหลมดีนะแปลงของเว็บร้อยมาใส่เลย
แล้ว ไฟไหนวะ ไฟ
ไฟเลี้ยวเหรอจะไปใช้เหรอ
ไม่ใช้รถยุทธ
อ๋อโอ้ยไม่เป็นไรน้อง
เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเองดึงเองนะ
เป็นไง
เนี่ยอันนี้ผมเคยทำคลิปแบบถอดไฟออกไปแล้ว
ถอดดิถอด
ดึงออกมาเลย
ดึงดิยังไง
ดึงหลอดไฟออกมาเลยเนี่ยอย่างเงี้ย สตาร์ทเลย
ติดเต็มมือ
อันนี้คาเกียร์ไว้สตาร์ทได้เลยเพราะว่าใส่ขาตั้งคู่อยู่ เออเดี๋ยวโอเคมันติดไหมวะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
เราตั้งไม่ติด
เออ โอ้โห
ยิ้มแดก
สนิมแดกแล้ว
ใส่
เนี่ยอันเนี้ยมันใช้นานเกินเพราะว่าพี่เคยเปลี่ยนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วตอนม.2 แล้วพี่เปลี่ยนแล้วก็ใช้บ่อยมากเลยแล้วเนี่ยคลิปนี้เราได้ฟังเสียงท่อรถเราไปด้วยนะอันนี้รถใหม่นะเนี่ย ลูกชายใหม่แต่ห้างกว่าเก่า ไอ้สัส ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Wutzy Story ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปกับ <laughs> ช่างโค้งต่อไปนะครับผม โอเค ไอคลิปไปเที่ยวกูยังตัดไม่เสร็จเลย
เที่ยวไหน
ไปเที่ยววัดสันกำแพง
ไปไหน
เดี๋ยวตอนวันเสาร์ที่แล้ว
ไปเออใคร
ไปกับเพื่อนนี่แหละ เออไปกับเพื่อนแล้วก็ไปกับอปป
คันเนี้ย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบายจุ๊บ